I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't seem to find someone that can hold me through the night. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. I've been trying to make sense of it all, looking for signs in the stars, but it's been right in front of me this whole time. Can't believe I didn't see the light. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. If I never see the light, I wouldn't care, 'cause I'm so perfect right here. If I never see the light, I wouldn't care, 'cause I'm so perfect right here. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the Words of a lullaby. With the words of a lullaby.
หนาวไหมลูก นี่นะไปโรงเรียนหนูหนาวไหมหรือว่าร้อน ฮะ ก็ไม่มาเห็นหนูกลับมาบ้านหนูไม่ใส่เสื้อนอกกลับมา กาลาศึกอ๋ออีกาเหรอมันร้องยังไงนะคะลูก อ๋อร้องกากาใช่เสียงดังเนาะ บินไปไหนแล้วก็ไม่รู้
All my life, blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't seem to find someone that can hold me through the night. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby. With the words of a lullaby.
หลังจากส่งทุกคนไปโรงเรียนทำงานบ้านแล้วก็ดูแลแมวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเริ่มทำงานร้าน japanbb ค่ะ
I've been trying to make sense of it all, looking for signs in the stars, but it's been right in front of me this whole time. Can't believe I didn't see the light. Count to
นี่นะคะ เดี๋ยวหนูต้องไปเปลี่ยนเสื้อนะลูก เดี๋ยววันนี้เปียโนเซนเซมานะคะ เพราะฉะนั้นหนูนอนไม่ได้นะคะ ตื่นก่อนนะคะ โอเค มาข้ามถนนกันปะอ่ะ อาริกาโตไซมัส วันนี้ลินาห้ามนอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเซนเซมา โอเคไหมลูก โอเค แม่มัมมาต้องมาเฝ้าไม่ให้หนูหลับ ไม่งั้นเดี๋ยวเซนเซมานะ หนูจะแบบสลึมสลือแล้วไปเรียนเปียโนไม่ได้
If I never see the light,
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเด็กบ้านเรานะคะเป็นเด็กที่ไม่พูดค่ะเป็นเด็กค่อนข้างจะเงียบเรียบร้อยกันทั้ง3คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีซีนแบบว่ามาพูดคุยกับกล้องนะคะไม่มีค่ะ และนี่ก็อยู่ในโบสถ์ว่าม้าหมากกำลังถ่ายวิดีโอ ฉันก็จะทำหน้านิ่ง เพราะปกตินะคะเราต้องเนียนๆถ่ายค่ะอย่าตั้งใจถ่ายอย่าถ่ายแล้วบอกว่าให้พูดนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้นะคะเราต้องเนียนถ่ายตอนเขาแบบพูดคุยเล่นกัน ไม่งั้นจะออกมาเป็นสไตล์แบบหนูนิ่งเงียบ เลโอ มาม่าลืมซื้อข้าวมาจะไปซื้อข้าวโกเมะมาลืมซื้อโกเมะเนี่ยพรมที่เอาไปซักมาเมื่อวานนะคะกำลังว่าจะเอามาปูแล้วก็เอามาวางไว้ว่าจะเตรียมปูว่าแล้วโดราจังก็มาเลยค่ะแล้วก็มาฉี่ตรงนี้ค่ะโอ้ตายแล้วนี่กำลังแบบซับๆฉี่ออกแล้วก็คือแบบต้องเอาไปซักอีกรอบนึงคืออะไรหรือเราไม่ต้องปูพรมแล้ว คือบอกเลยว่าประตูเนี้ย ประตูนี้นะคะแมวเปิดเองได้ค่ะเรื่องของเรื่อง นี่นะทำไงดีไม่ต้องมีพรมได้ไหมลูก ไม่ต้องมีเนาะเพราะแมวชอบฉี่ใส่พรมไม่ใช่แมวหรอกโดราจังเนี่ยแหละชอบฉี่ใส่พรม ทำไงลูก เร็วบอกให้โดราจังใส่แพมเพิร์สค่ะ เฮ้ยโดราจังอะชอบเป็นอย่างเงี้ย นี่ค่ะเรามาดูโฉมหน้าเด็กที่ฉี่แล้วทำตัวแบบไม่รู้เรื่องรู้ราววิ่งมาเฉย แสดงว่าเราต้องเลิกวางพรมในห้องนั้นแล้วนะคะ
But the words of a lullaby.
สงสัยนี่ขู่เขาวาดนี้ป่ะปลาน้ำลึกใช่ไหมปลาในทะเลอ่ะเนี่ยมาม่าจำแบบนี้ได้ แล้วทำไมลิคุต้องเอาดินสอไปขีดๆดีด้วยเนี่ยนี่มาขีดทีหลังใช่ไหม
だって先生が
ชินไก ก็คือปลาทะเลน้ำลึก นี่ริคุเอาคะแนนมาให้ดู
めちゃくちゃ
ไหนขอดูก่อนขอดูก่อน
少な
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้70คะแนนก็โอเคแล้ว
あ、違う、こっち。
อันนี้ล่ะอันนี้ผิด
こっち8点。
อันนี้ผิดหมดค่ะได้เต็ม100ได้8คะแนนเพราะว่าริคุเป็นคนที่แบบไม่ได้คันจิเลยเนี่ยคันจิผิดทุกอันเลยค่ะ
あと忘れたもん。
เขียนคันจิไม่ได้เลยต้องแบบอันนี้มันทำไงอ่ะมันเป็นของที่ต้องจำด้วยสิ เลโอต้องทำยังไงเนี่ยถึงจะเรียนคันจิได้อ่ะ
8点本当は。俺これ下だけ。
8点
นี่ครูเขาเขียนเองเป็น88จริงๆมันแค่8ไงลูก
は
ไม่คือไปเติมเอาเองไงจริงๆแค่8แต่ไปเขียน88
これ8点
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูค่อยๆคิดคันจิก็ได้ไม่เป็นไร
わかんなかったね。はぁ、わかんねえ。
ทำไงดีอ่ะขนาดอยู่นี่ป.2ยังจำไม่ได้อ่ะแล้วทำไงต่อไปอ่ะลูก
こいつとこいつだけ。え、おめえやばいな。めちゃくちゃやばいやん。
ไม่เป็นไรหน้านี้ได้70แล้วก็พอใจแล้วหน้านี้70แล้วโอเคพอใจคันจิเดี๋ยวเราต้องทำยังไงถึงจะจำได้อ่ะลูกนี่ครูต้องทำยังไงถึงจะจำคันจิได้
レオは普通に
เร็วทำยังไงคือจำได้เองใช่ไหมอะลูกเขียนไปก็จำได้เลยเหรอ
うん。
แสดงว่านี่ครูเขาอาจจะจำไม่ค่อยได้คือนี่เดี๋ยวเลโอจะต้องแสดงวันเสาร์นี้เลโออยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูกและอันนี้คือคนดูคือมาม่า
トーチトワーリングなんかトーチの方。
อ้าวสรุปมาต้องไปอยู่ตรงไหนลูก
え、これじゃあこれレオやってないのトーチ。
อืม
あ、これはなしで、そしてこっちはこれなしで、まあここら辺に立ってるの。ここら辺とはなんか椅子みたいなの。
อ๋อเดี๋ยวมาม่าต้องไปนั่งนี่เนาะแล้วเลโอจะอยู่ตรงนี้เนาะ
最初なんだよこれボディと。
ママリク見れるの？
ダートからダンス。
ママリクって
อ๋อมีเต้นด้วย
レオのこと見れる？
無理だよ。これはステージの上の方で、レオはここら辺の発表会。
あ、レオこうやって踊る。
กินเลยกินเลย
レオこうやって踊る。
อ๋อก็คือเลโอจะไหนให้มาดูใหม่ซิก็คือเลโอจะมาอยู่ตรงนี้แล้วมาม่าไปนั่งตรงนี้เนาะ
ママリクね。
โอเคได้ครับเดี๋ยวมาไป
まあ、ほっといて。
อันนี้คือภาษาอังกฤษนะคะของเด็กป.5 นะคะเด็กป.5 ญี่ปุ่นเรียนภาษาอังกฤษแค่นี้ค่ะ
何点
This is my father จบเลย
見せて何点？
คือใครที่สงสัยว่าทำไมคนญี่ปุ่นแบบไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษนะคะก็ขุดดูค่ะคือเขาไม่ได้เริ่มเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่อนุบาลไม่ได้อะไรกันขนาดนั้นนี่คือภาษาอังกฤษป.5 นะคะยังมาแบบ this is my father อะไรกันอยู่เลยค่ะและแบบ he can กับ he can อะไรกันอยู่โอ้โหคือเขาแบบไม่ได้เริ่มเรียนแบบไปเร็วๆอะค่ะคือแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนี่ภาษาอังกฤษยังแบบเขียนภาษาญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยป.5 ยังเพิ่งมา he she กันอยู่เลยค่ะยังแบบ my father brother อะไรกันอยู่ คืออย่างที่บอกอะคือแบบ การอยู่ญี่ปุ่นนะภาษาอังกฤษมันแทบไม่มีความจำเป็นเลยอะค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มาเร่งเรียนภาษาอังกฤษเพื่อมาทำงานเพื่อมาคุยกับชาวต่างชาติเลยพูดง่ายๆ
新しい。
อ๋อยทำน้ำหกไปอีกนะคะทำน้ำหกใส่รูปของริคุ
え、これってクレヨン？
กลายเป็นดูแบบดูสวยไปอีกทางหนึ่ง หนูเอาทิชชู่เช็ดลูกทิชชู่เช็ด
絵の具？色絶対つくやん。
เอาทิชชู่มาเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยลูกเยอะๆนะคะนั่ง
深海みたい。
ทดลองกันไปอีกเธอเอาทิชชู่มาอีกเธอ
なんか綺麗だよ、でも。
มันก็ดูสวยมีสีเหลืองก็สวยขึ้นอีกแบบอยู่แต่ว่าไม่ได้เช็ดก่อน
うわー！よかったよ。
โอเคก็ดูเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของสีอะลูกโอเค
もう絶対
แต่ว่ามันสกปรกนะมันเป็นไม่ใช่น้ำเปล่าอ่ะมันน้ำอะไรไม่รู้อะลูก
でもいい匂いだよ。
เฮ้ย
こっち。あ、これミシンのやつだよ、全部。
อ๋ออันนี้ก็คือหนูใช้เครื่องจักรทำแบบฝึกเย็บผ้าที่โรงเรียนค่ะใช้เครื่องจักรเย็บให้เป็นทางตรง
あ、これ綺麗でしょ。こっち
ก็สวยดีอ่ะ
って。
มะหมายบอกเลยยังทำไม่ได้เลยเครื่องจักรใช้เครื่องเย็บผ้าไม่เป็นด้วยมะหมาย
なんでレオさ、レオってさ、
ที่บ้านมีนะคะใช้ไม่เป็นให้คนไปแล้ว
氷河君はいじめないの？氷河君は本当。
วันนี้เพื่อนเลโอมาเล่นที่บ้านนะคะแล้วดูโดรา
Sign. But if you'll stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby.
กำลังโชว์ให้เพื่อนดูนะคะว่าทำโรงแรม
With the words of a lullaby.
อันนี้คือสลัดนะคะสลัด ผัดกะเพรา ที่ซื้อมาเมื่อวาน ก็จะมาลองกินว่ามันผัดกะเพรายังไง อันนี้มีความแบบ เครียดๆนิดนึงว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองแกะดูค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันกะเพราตรงไหนนะคะคือเขาแบบ กะเพราญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าทำไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ
何これ？
ผัดกะเพราเหรอ
これ日本だ。
นี่เขาบอกว่าทำอะไรเนี่ย คงต้องคนละมั้งคนก่อนคน
人間？人間の皮を入れたの？
เอ้า อะไรลูกก็เนี่ยข้าวของคนกินนะลูก
これ人間の肉？
ไม่ใช่เนื้อคนบ้าเหรอเนื้อหมู อันนี้ไม่รู้ลิขุมาอะไรนะบอกว่านี่เป็นเนื้อคนโอ้ไปกันใหญ่ แล้วคือให้เรากินยังไงอ่ะเราลองตักดูนะ
人間の肉？
ไม่ใช่หรอก อันนี้คือมันคือสลัดนะคะเพราะฉะนั้นด้านล่างมันก็จะเป็นแบบ อะไร แล้วมันมีใบกะเพราหรือเปล่า เนี่ยตักมาคือเป็นแบบผักๆหรืออะไรผักอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีเหมือนซอส ขอชิมดูนะก่อนนะคะว่ารสชาติกะเพราไหม มีความเป็นวิญญาณกะเพราค่ะ อธิบายไม่ถูกเลยว่ามันคืออะไร แต่พูดจริงๆว่าญี่ปุ่นเนี่ย ควรจะเลิกทำกะเพราได้บ้าง <laughs> ก็เห็นแบบทำผัดกะเพราอะไรมาแต่ละอย่างคือแบบ มันไม่ใช่ผัดกะเพราอะค่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ที่มันมี ความเป็นวิญญาณกะเพราอยู่นิดนึง คือสงสัยว่าเวลาเขาแบบคิด product อะไรที่เกี่ยวกับกะเพราเนี่ย เขามีคนไทยให้ถามไหมนะคะ ว่ามันแบบมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันคือสลัดค่ะ แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ควรเป็นกะเพราและสลัด ญี่ปุ่นควร ถามคนไทยก่อนนะคะ ว่าจะทำแบบนี้ออกมาทำไม มันทำให้ภาพพจน์ผัดกะเพราของเราดูแปลกๆไปนะ เพราะจริงๆผัดกะเพรามันอร่อยมาก แต่พอมันมาเป็นผัดกะเพราที่ญี่ปุ่นมันคือ อะไร มันไม่ใช่ผัดกะเพราอะค่ะ อันนี้คือกินแบบสลัดคือกินเย็นๆนะคะ แล้วมันแบบ อันนี้พูดกันเลยว่าจะกินไม่หมด หรือเราควรเอาไปเข้าไมโครเวฟให้มันอุ่นๆ ให้มันดูมีความเป็นกะเพรามากกว่านี้ ถ้ามาอย่างนี้กินไม่หมดจริงๆค่ะ นี่มันแบบ สลัดอะไรก็ไม่รู้ว่ามันแบบ อันนี้ขอเตือนทุกคนว่าไม่ควรซื้อมากินนะคะ เพราะมันไม่ใช่ผัดกะเพรา และมันก็ไม่ใช่สลัดผัดกะเพราด้วย ไม่ผ่านค่ะอันเนี้ย
I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you'll stay, then baby hold me tight and send me off with the words of a lullaby.
ก็เดี๋ยวเลโอกับลินาจะไปซื้อข้าวสารด้วยกันนะคะ ส่วนลิคุขออยู่บ้านกับบัปปะค่ะ
Send me off with the words of a lullaby.
วันนี้เรามาซื้อที่แม็กวาลูกันค่ะ เพราะว่าเราไม่มีข้าวสวยเราก็เลยต้องมาซื้อราเมงแทนข้าวด้วยค่ะวันนี้ ไปซื้อข้าวสารก่อนลูก ไปที่ซูเปอร์ก่อน
I've been searching, but I can't seem to find someone that can hold me through the night.
ลีนะหนูไม่ต้องลูกวันนี้พี่เขามาให้พี่เขาเข็นไป ตรงนี้เขาจะเป็นแบบว่าเค้กคริสต์มาสนะคะถ้าเราอยากจะซื้อเราต้องมาจองไว้ค่ะซึ่งเขาให้เปิดให้จองแล้วเกิดอยากซื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยแบบเด็กอยากซื้อ อะไรคะนี่นะอยากได้อันนี้เหรอเป็นลูกขอนไม้ เอาบานาน่าใช่ไหมคะเมื่อกี้หนูบอกว่าอยากกินบานาน่า ค่ะ เรื่องของเรื่องคือเรามีพริกเกลืออยู่นะคะที่สั่งซื้อมาจากเมืองไทยก็แบบต้องหาผลไม้เพื่อไปจิ้มพริกเกลือค่ะ อันนี้ละกันน่าจะพอจิ้มได้ที่สุดแล้ว
学校で。
อ๋อเหรอเลโอบอกเคยกินมันเป็นขนมที่
給食で出た。給食で出たの？
อ๋อขนม เขาเรียกว่าอะไรนะไดกง อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเค้กผสมกับหัวไชเท้าค่ะแล้วเลยบอกว่าเคยกินที่โรงเรียนก็เลยขอซื้อ <laughs> โอ้โห ดูเป็นเด็กแบบมีความสุขภาพดีกินเค้กผสมหัวไชเท้า อันนี้เป็นต้มยำกุ้งนะคะรสต้มยำกุ้งแล้วบอกเลยว่าอันเนี้ยอร่อยจริงค่ะ ไม่รู้ทำไมเพราะว่าเส้นมันอร่อยหรืออะไรนะคะอันนี้คือผ่านเลยค่ะ นี่นะวันนี้ได้แค่อันเดียวนะคะอันเดียว100 เยนค่ะ
With the words of a lullaby.
คืออะไรลูก
また
บาต้าอ๋อเป็นรสบาต้าเอ้ยรสเนยเซมเบ้รสเนยค่ะ
せんべい。
อันนี้มันก็แบบว่ามีความนมมีรูปวัวนี่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากกินขึ้นมานะคะ ไม่รู้จะเป็นรสชาติยังไงเป็นรสเนยแบบเข้มข้นอย่างนี้หรอ คือจริงๆส่วนตัวแล้วค่ะโปเตโต้กับช็อกโกแลตเนี่ยจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เข้ากัน <laughs> อะไรหรือเปล่าเลยไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะคะหรือว่าเราจะลองซื้อไปกินดู อันนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะออกใหม่หรือเปล่านะคะยังไม่เห็นเลย อันนี้คืออะไรอีกแล้วเนี่ยซูเปอร์โปเตโต้ มาอีกแล้วค่ะเนี่ย ไม่รู้ว่ามีคอนเซปต์อะไรนะคะ เนี่ยค่ะกว่าจะได้มาซื้อจุดมุ่งหมายคือข้าวสารนะคะของเต็มตะกร้าแล้วค่ะเดินไปเดินมา อ่ะหนูเลือกข้าวที่แบบว่าไม่ต้องล้างอ่ะลูก ไหนไหนเข็นปะเออใช่ใช่ถ้ามีตรงนี้จะแปลว่าไม่ต้องล้างเอาอันนี้จ้ะ หนูจะถือไปอย่างนั้นเหรอลูก เอามาเอาไว้ข้างล่างไว้ละ ยังไม่จบนะคะเราต้องไปซื้อขนมปังกันอีกค่ะ เครื่องดื่มคริสต์มาสก็มาค่ะเนี่ยเครื่องดื่มสำหรับเด็กนะคะแต่ว่าทำเหมือนกับแบบเป็นเปิดไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นสำหรับให้เด็กเขากิน
Blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't see.
ขนมปังช็อกโกค่ะหมดเร็วมากนี่ขู่เขาชอบกินนี่ซื้อไปฝากลิคุ ไหนขนมลีนา อันไหนคะวันนี้ ลีนาก็เหมือนเดิมค่ะนี่ไม่ได้รู้ว่าข้างในเป็นอะไรหรอกนะคะ เลือกที่ว่าข้างนอกมันน่ารัก เนี่ยค่ะมันจะเป็นขนมน้ำตาลไอ้ขนมน้ำตาลสีน้ำตาลไอ้น้ำตาลสีน้ำตาลนะคะมันจะได้ยังไง ชอบกินค่ะมันจะเป็นนุ่มๆมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นมีความญี่ปุ่นนะคะ เลโอนี่เขาของมาด้วยไม่ใช่อะไรนะคะเขามาหาดูของกินนะคะ
Send me off with the words of a lullaby.
อันนี้คือลูกอมรส กุหลาบกับพีชค่ะ คือไม่ใช่อะไรนะคะเห็นแบบว่าเห็นหน้าเซเลอร์มูนแล้วก็แบบอยากได้ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นสวยมากเลยห่อสวยสุดๆ
It's been right in front of me this whole time. Can't believe I didn't see the light. Count to 10 and open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay.
ซื้อของเสร็จก็มาซื้อราเมงกันต่อค่ะปะป่านรอกินข้าวแล้วนะคะ ราเมงเจ้าเดิม แต่คราวนี้รับรองว่าเกี๊ยวซ่าไม่ดำแน่นอนเพราะเขาน่าจะแบบมีบทเรียนแล้ว
Send me off with the words of a lullaby.
ありがとうございました。
If I never see the light, I wouldn't care, 'cause I'm so perfect right here.
釣りを。
If I never see the light, I wouldn't care, 'cause I'm so perfect right here. I'll count.
นี่เมื่อกี้ที่เรโอซื้อมานะคะชีสบอลข้างในเป็นยังไงอะลูกชีสเต็มเต็มไหมโอ้ก็ชีสเต็มอยู่
あ、はいはい。
กินหมดภายในพริบตาค่ะแล้วไหนต้องกินราเมงอีกนะคะเนี่ย
あ、海苔忘れた。ああ、海苔忘れた。
With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby. I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around. I've been searching, but I can't seem to find someone that can hold me through the night. I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
With the words of a lullaby. Send me off with the words of a lullaby.